สวัสดีค่ะวันนี้พบอยู่แล้วชื่ออะไรชื่อมินนะคะชื่อวันนี้พบกับช่องมินตุนอยู่แล้ว เย้วันนี้เราจะมาเขาเรียกอะไรไงนะ มากินมาม่าเผ็ด ไม่ใช่ อี พี ที่สองอะครั้งที่สองนะคะ อ่า อันนี้ถ่ายเองเนาะเพราะว่าแบบจะถือลงไปกินข้างล่างเนาะเพราะว่าวันนี้จะเอาสองห่อเลยสองห่อใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว เราไปกินกันเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยพี่ต้องเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
ไปนะคะ
นี่ซื้อสองอันนี่
ค่ะ โอเคค่ะมากันแล้วค่ะนี่ก็มาอยู่ที่
อยู่หน้าบ้านอีกสองอัน
ห้องครัวที่บ้านใหญ่ ค่ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะหนูก็จะมาลวกมาม่าอ่ะ นี่ค่ะมาม่าก็อยู่ในนี้เนาะต้องรออีกสามนาทีนะคะไม่รู้จะพอหรือเปล่าเพราะว่าไอเนี้ยใน ในเครื่องพิมพ์ถ่ายเนี่ยก็ถ่ายได้แค่แบบเจ็ดนาทีเนาะ สามนาทีแล้วก็ลงไปกินอาจจะมี part สองนะคะก็เป็นได้ โอเคเนาะ นี่เดินวนนิดหน่อยมันตรงเสื้อผ้า ไม่ค่อยอยากให้มอง นี่นะคะวันนี้ก็จะแบบ เมื่อคืนบ้านใครฝนตกบ้างคะเมื่อคืนอะเมื่อวานนี้ก็ได้ บ้านใครฝนตกบ้าง เนาะ ถ้าใครฝนตกบ้างก็ ช่วยบอกนะวันนี้มันเสาร์ที่สิบแปดนะคะสิบแปดนะสิบแปด สิบแปดนะสิบแปดนะอย่าลืมนะคะสิบแปด วันเสาร์ที่สิบแปดนะคะแล้ว ที่โรงเรียนรุ่งอรุณ ประกาศผลสอบใครอยู่โรงเรียนรุ่งอรุณมาบอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ให้ดูวิวนะก็จะหาไปก่อนรออีกสามนาทีแล้ว ให้ดูนะขยะเยอะมาก โอเคค่ะเสร็จแล้วอันนี้หนูเอาถ้วยมาแล้วตรงนี้ อันนี้ยายหนูเคยเป็นคน เฮ้ยมันคล้ายๆที่แบบ ที่แบบที่ขายก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมยายจ๋า อ๋อนี่ค่ะแล้วหนูก็จะแบบมา ใส่เนาะ ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมคะน่าค่ะจะเป็นอย่างนี้นะแล้วมันก็จะมีของมาให้อย่างนี้ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะขอส่ง
มามาจะนี่ให้
ใส่ใส่ก่อนแป๊บนึง ค่ะมันก็จะมีแบบ อันนี้ไม่รู้จะมองเห็นมีอันนี้มันจะไม่เป็นผงแบบกรอบๆน่าจะเป็นซอสมันเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นแบบผงพริกไทย ก็จะเป็นอย่างนี้มีสองอันเห็นไหม นี่กลัวตกกลัวตกเสียวตกค่ะสูงมากมาก ฮะ นี่แสงว่าโอ๊ยไม่เห็นแล้ว เห็นไหม ไม่ไม่เห็นเนาะเดี๋ยว เอาส้อมมาก่อนสองส้อมเพราะว่าจะกินกระเพาะ นะคะ นี่ค่ะส้อม แม่ขอใช้ส้อมอันนี้นะเดี๋ยวเอาไปกินกับพ่อสองคน
อืมอืม
มันเผ็ดมาก เอาสองห่อได้ นี่ค่ะโอ๊ยมองไม่เห็นเลยโอเค เดี๋ยวหนูก็จะถือลงไปข้างล่างนะคะไม่รู้จะถือได้หรือเปล่าถ่ายไปแล้วก็ถือไป โอ้โอ๊ยสามนาที โอเค เดี๋ยวคนให้หน่อยได้ไหมใส่ทุกอย่างเลย อาจจะมืดนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปคนข้างล่าง ก็ถือไปเองไม่ได้ ไม่ที่รองอะไรไหม
อาจารย์นี้
กันจานอันหนึ่ง อ้าวคือจะถือลงไปยังไงมันอาจจะแบบ โอ้โหเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะ เอายังไม่ได้แกะนี่ โอเคนะคะให้ปิดเทอมแล้ว กดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย จะบ้าเหรอ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โหดูดิดูดิดูวิ ดูผงมันดิตรงนี้
อาจารย์ลง เออไป
ไม่เห็นอ่ะ นี่แค่นี้ก็จะถึงไปเนาะ ถือด้วยความยากมีบนไดด้วยนะเนี่ย นี่มันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ โอเคนะคะ ดูดิเส้นเหมือนแบบบะหมี่มากเลยนี่ไม่ใช่บะหมี่นะคะทุกคน ไม่ใช่นะ ทุกคนอาจจะคิดว่าหนูเอาบะหมี่มาทำไมไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ พ่อจ๋า อะ เรามา พี่ต้องช่วยด้วย
เอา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 โอ้ รีวิวอะไรอีกอะ
ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ปรุงเผ็ดมาไหมเนี่ย ใส่แค่เนี้ย ใส่พริกแค่เนี้ยจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะมันมีแค่นี้
มันเป็นอย่างนี้วะ
มานี่มานี่มา
ไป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 
ถ่ายให้หน่อยพี่ต้องถ่ายให้หน่อย
เออไป
หนูจะกินด้วยกัน ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ยังไงพี่ต้องมือสั่นนะ
มองไว้มองไว้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะถ่ายให้หน่อย
ไปไปไป
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยจะจะจะตายตายแล้วโทรศัพท์ค่ะนี่นะคะ
เอามาเอามา
นี่แล้วพวกเราก็จะกินนี่เข้าไปด้วยนะคะเนี่ยกินเนี่ยกินเนี่ย
ถ่ายยังยังไม่ถ่ายเลยนะ
กินได้ เอ้า
ยังไม่กด
ถ่ายแล้ว
เอานะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายมันตั้งนานต้องพูดหน่อยโอเคค่ะ
มินซูมหรือเปล่า
มินจูนให้ นี่ค่ะมันก็จะหน้าตาแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
ซูมเลย เห็นชัดเจนมาก
ซูมซูมหน่อยซูม ซูมเข้าพริกไทย
ไม่ต้องซูมหรอก
ไม่ต้องซูมแล้วเห็นใหญ่ขนาดนั้น
นี่ค่ะมันก็จะมาคนกัน
ไปวางคนแบบมันคว่ำ
นี่นะ มันจืดมากถึงจะท้าคุณ เออคุณตากล้องนะคะมากินค่ะ ให้พี่ชายกินก่อนเพื่อเป็นพยานว่ามัน ไม่เผ็ด
ไม่ชอบ
อ๋อเห็นบอกก็ยังจะอยากกินอยู่เลย
ไม่ต้องไม่ชอบมันกินแบบเนี้ย
อืม คุณมีช่องที่อยากให้ติดตามไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็ไปเริ่มทำซะ
ไม่ทำ ไม่ทำ
ทำนี่สนุกจะตาย
ไม่ทำ
นี่ค่ะนี่
ไหนมาคนฮะ
โอเคเค็มมาก
อุ้ยทำไมเค็มเค็มจัง
หาซื้อโกโปรติดจักรยานสักหน่อย
เออ
วันนี้มันคลุกเคล้าไม่เข้ากัน
ถ่ายเนาะ ถ้าความจริงอ่ะคนอื่นเขาใช้กล้องกันนะไม่ใช้แบบโทรศัพท์อย่างเงี้ยแบบอันนี้หนูไม่ได้ถ่ายโทรศัพท์
อืมโทรศัพท์อะเร็วสุดละ
รู้แต่คนอื่นเขาถ่ายกล้องกันก็งงเฮ้ย
พี่ก็โทรศัพท์นะ
บางคนก็กล้อง เนี่ย เนี่ยเขาดูจากเนี่ยรู้เลยว่ากล้อง ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมกล้องใช่ไหม ใช่ค่ะปิดคลิปแค่นี้แหละไม่ต้องไม่ต้องกินไม่ต้องกินนะ
อืม
ไปได้ใช่ไหม